สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังมีความรู้สึกรักองค์กรที่ท่านทำงานอยู่หรือเปล่าครับ รักในที่นี้หมายถึงว่าอยากที่จะทำงานอยู่นะฮะอยากที่จะทุ่มเท อยากที่จะสร้างผลงาน อยากที่จะตื่นเช้าทุกวัน แล้วก็พร้อมที่จะออกไปเผชิญกับความท้าทายในงานของเรา รู้สึกแบบนี้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ความรักองค์กรเนี่ยมันเป็นอะไรที่พูดยากนะครับ ผมได้รับคำถามมาจากผู้บริหารระดับสูงจริงๆก็หลายแห่งอยู่เหมือนกันนะฮะว่าผู้บริหารระดับสูงเขามีความรู้สึกว่าเขาบริหารองค์กรแล้วเนี่ยทำไมเขารู้สึกว่าพนักงานส่วนใหญ่ขององค์กรเขาถึงไม่ค่อยมีความรักให้กับองค์กรเลย แต่ผมก็ถามว่าอะไรที่ทำให้ท่านรู้สึกแบบนั้น ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าพนักงานไม่ค่อยทุ่มเท ให้กับงาน เวลามีโครงการใหม่ๆ เวลามีแนวคิดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานใหม่ๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าพนักงานจะเกิดอาการเบื่อหน่าย พนักงานจะไม่ค่อยมีจิตใจที่จะยินดีเข้ามาช่วยในการที่จะทำให้โครงการในการทำงานบางอย่างเนี่ยสำเร็จได้ นะก็เลยทำให้ผู้บริหารบางคนรู้สึกว่าที่เขาต้องบริหารจัดการอยู่ทุกวันเนี่ยเขาทำอยู่คนเดียว นะพนักงานทำไมไม่เข้ามาเกี่ยวข้องนะบางท่านก็บอกว่าที่เขารู้สึกว่าพนักงานไม่รักองค์กรเพราะว่ามันมีแต่ความขัดแย้งในองค์กร นะมีพนักงานก็รู้สึกไม่ดีกับผู้บริหาร ผู้บริหารก็รู้สึกไม่ดีกับพนักงานต่างคนต่างชี้ไปชี้มานะครับก็เลยมีคำถามมาว่าจะทำยังไงดีที่ทำให้พนักงานเนี่ยเกิดความรู้สึกผูกพันแล้วก็รักองค์กรด้วย คุยไปคุยมามันกลายเป็นคำถามที่ว่า ผู้บริหารก็ถามมาตรงๆเลยนะครับว่า พอจะมีไหมที่จะให้อาจารย์หรือวิทยากรเก่งๆเนี่ยมาสอนสักวัน2วันก็ได้ แล้วทำให้พนักงานเกิดความรู้สึกรักองค์กรขึ้นมา ท่านผู้ฟังคิดว่ามันเป็นไปได้สักแค่ไหน ความรักองค์กรมันเปลี่ยนได้โดยการส่งอาจารย์ไปอบรม2วันแล้วมันทำให้พนักงานเกิดความรักองค์กรขึ้นมาได้เลยจริงหรือ คำตอบเนี่ยผมว่ามันยากมากนะครับกับการฝึกอบรมแค่เพียง2วันแล้วก็จะไปเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความรู้สึกนะครับจริงๆแล้วความรักที่มีกับองค์กรเนี่ยผมมักจะชอบถาม หลายๆก็คือมักจะชอบใช้คำถามอย่างนี้นะเพราะถ้าเกิดผู้บริหารถามมาว่าจะทำไงดีให้พนักงานรู้สึกรักองค์กรผมจะถามกลับไปว่าแล้วองค์กรเนี่ยทำอะไรดีๆให้พนักงานรู้สึกรักบ้างหรือเปล่า นะฮะก็จริงๆงานส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเคยเก็บรวบรวมข้อมูลมาเนี่ยนะฮะ อันนี้ถามกับตัวพนักงานจริงๆนะฮะเวลาที่เราไปอบรมหรือเวลาทำเรื่องของ engagement survey กับพนักงานเนี่ย ประเด็นคำถามก็คือปัจจัยที่ทำให้พนักงานเกิดความรู้สึกรักองค์กรเนี่ยน่าจะมีปัจจัยอะไรบ้าง นะก็ตัวแรกเลยนะฮะที่ได้คำตอบมาจากพนักงานก็คือผู้นำหรือผู้บริหารขององค์กรนี่แหละ นะผู้นำถ้าเขามีความน่าเชื่อถือนะก็เรียกว่าสร้าง trust ให้เกิดขึ้นในใจพนักงานได้นะเก่งทั้งด้านคนเก่งทั้งด้านงานสามารถที่จะพูดสร้างแรงบันดาลใจทั้งคำพูดทั้งการกระทำให้กับพนักงานนะเวลาถ้าผู้บริหารท่านจะเคยเห็นนะฮะผู้บริหารระดับสูงของบางองค์กรเนี่ยเวลาขึ้นพูดทีไรเนี่ยเขาจะสะกดพนักงานได้หมดเลยและด้วยคำพูดของเขาเนี่ยมันเหมือนส่งความสำคัญย้อนกลับมาที่ตัวพนักงานมากกว่าซึ่งมันทำให้พนักงานรู้สึกว่า อย่างนี้แหละคือผู้บริหารที่เรียกว่าอยู่ในใจเขาอะ แล้วความรู้สึกรักมันจะเริ่มเกิดขึ้นเพราะว่าผู้บริหารคนนี้บริหารองค์กรนี้อยู่มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากทำงานกับองค์กรนี้แหละเพราะผู้บริหารคนนี้มีความน่าเชื่อถือ นี่คือประเด็นแรกเลยนะฮะที่ถ้าพนักงานอยากจะรักองค์กรก็เพราะว่าผู้บริหารระดับสูงอันนี้คืออันที่1อันที่2ที่ได้รับคำตอบมาก็คือ ความเอาใจใส่ของหัวหน้างานโดยตรงของเขาอะไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการนะครับหัวหน้างานจะตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ พนักงานเองเขาต้องการความเอาใจใส่จากหัวหน้าความเอาใจใส่ในที่หมายถึงว่ามาทำงานแล้วบรรยากาศต่างๆในการทำงานมีความเป็นมิตรมีความเป็นเพื่อนนะครับคือไม่ใช่เดินเข้ามาทำงานแล้วมีแต่การแทงกันไปแทงกันมาแทงข้างหน้าบ้างแทงข้างหลังบ้างการเมืององค์กรเต็มองค์กรไปหมดทำงานโดยที่ต้องเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่ตลอดเวลานะครับ หัวหน้าเองก็ไม่เคยที่จะใส่ใจทำงานดีแค่ไหนก็กลายเป็นว่าไม่เคยได้รับความสำคัญใดๆเลยของหัวหน้าความรักองค์กรมันก็เริ่มหายไปเพราะอะไรฮะเพราะเขามองว่าหัวหน้าโดยตรงของเขายังเป็นแบบเนี้ยแล้วองค์กรทำไมไม่ดูแลหัวหน้าแบบนี้กลับปล่อยให้มีหัวหน้าแบบนี้มาดูแลพนักงาน ความรู้สึกรักองค์กรมันก็ค่อยๆหายไป นะครับอันที่3ก็คือองค์กรต้องสร้างความเป็นธรรม ในด้านต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคล มันขาดความเป็นธรรมไม่ได้เลยนะครับ ความรักที่มีต่อองค์กรเนี่ยพนักงานจะต้องรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสรรหาคัดเลือกก็ต้องมีความเป็นธรรมอธิบายได้เด็กเส้นต้องไม่มีเด็กฝากต้องน้อยมากจริงๆคือเป็นศูนย์ได้ยิ่งดีนะครับทุกอย่างต้องมาโดยเหตุและผลแล้วก็มาจากการที่เราพิสูจน์ได้ว่าเขามีฝีมือจริงๆ การให้เรื่องของการประเมินผลงานการให้รางวัลตามผลงานก็ต้องเป็นไปตามผลงานจริงๆไม่ใช่เด็กใครนะครับผู้บริหารท่านไหนมีอิทธิพลก็ เรียกว่า ดัน ลูกตัวเองฮะดันคนสนิทของตัวเองจนกระทั่งเติบใหญ่ขึ้นไปแต่ทำงานไม่ได้เลย นะพนักงานรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมเมื่อไหร่แปลว่าความรู้สึกรักองค์กรก็จะน้อยลงไปด้วย นะฮะส่วนตัวสุดท้ายก็คือบรรยากาศในการทำงานร่วมกันนะครับก็คือท่านเคยทำงานกับองค์กรที่ มีบรรยากาศดีๆไหมฮะเช้ามาพนักงานพูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะครับบางครั้งก็เดินไปที่แคนทีนกินข้าวด้วยกันอย่างแบบ happy อะครับคุยกันถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ถึงเวลางานก็แยกย้ายกันทำงานอาจจะมีการพูดคุยกันบ้างหัวหน้าเองก็พยายามสร้างบรรยากาศที่ดีให้มันเกิด ทีมงานที่ดีที่มันเรียกว่า ผูกพันกันอะสิ่งเหล่านี้มันทำให้พนักงานรู้สึกรัก นะครับแล้วมันก็จะต่อยอดไปยังองค์กร ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมักจะมองว่าทำไมพนักงานไม่รักองค์กรคือมองข้ามช็อตไปเลยครับ ตัวพนักงานเองเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าท่านคุ้นเคยกับเรื่อง engagement survey ท่านจะเห็นภาพว่าการที่พนักงานคนหนึ่งจะรู้สึกรักและผูกพันกับองค์กรได้มันไม่ใช่รู้สึกกับองค์กร มันรู้สึกกับอะไรรู้สึกกับบรรยากาศในการทำงานรู้สึกกับเพื่อนร่วมงานรู้สึกกับหัวหน้างานรู้สึกกับผู้บริหารระดับสูงรู้สึกกับวัฒนธรรมองค์กรซึ่งมันสอดคล้องกันกับตัววิธีการคิดวิธีการทำงานของเขาเองเข้ามาแล้วรู้สึกสนุก นะครับพอรู้สึกสนุกปั๊บความรักในองค์กรมันเกิด มันก็ต้องตามมาแบบนั้น ดังนั้นการที่เราจะสร้างความรู้สึกรักองค์กรให้เกิดขึ้นในตัวพนักงานเนี่ยมันไม่ได้สร้างโดยการส่งอาจารย์ไปอบรมแล้วจบ หลายท่านอาจจะเถียงนะอาจารย์บางท่านอาจจะฟังแล้วอาจจะเถียงว่าเฮ้ยมันทำได้ซึ่งจริงๆผมก็บอกว่ามันจะทำได้ก็จริงแต่มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดเพราะอะไรเพราะลองคิดดูนะฮะถ้าพนักงานรู้สึกลบกับองค์กรอยู่แล้วพอมาฟังวิทยากรมือดีพูดนะฮะสร้างบรรยากาศเราจะต้องรักองค์กรเพราะองค์กรเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้แต่พอกลับมาแล้วองค์กรไม่เป็นอย่างที่พูดเนี่ยสุดท้ายความรู้สึกตรงนั้นมันยิ่งแย่กว่าเดิม นะแทนที่จะรู้สึกดีกลับกลายเป็นว่าอ้าว องค์กรจ้างวิทยากรมาแสดงว่าองค์กรอยากให้เรารักดังนั้นทำไมองค์กรไม่ทำให้มันเรียกว่าไม่ทำสิ่งที่จะทำให้พนักงานรักล่ะก็ยังคงปล่อยเหมือนเดิมนะฮะยังคงอยากให้พนักงานรักอยู่ข้างเดียวโดยที่องค์กรไม่ได้รักพนักงานตอบเลย ดังนั้นถ้าท่านไปมององค์กรใหญ่ๆที่ พนักงานรู้สึกดีด้วยรู้สึกผูกพันด้วยเนี่ยจริงๆแล้วเขามีองค์ประกอบเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ HR เองระบบความเป็นธรรมซึ่งระบบพวกนี้มันจะต้องเรียกว่าแข่งขันได้เป็นธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบค่าจ้างเงินเดือนระบบการขึ้นเงินเดือนตามผลงานระบบประเมินผลงาน Career Path ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตอบสนองในส่วนของพนักงานเนี่ยมันจะทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาแฮปปี้มันมีโอกาสต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมายในตัวเขาอันที่1นั่นคือตัวเขากับตัวงานอันที่2ก็คือตัวพนักงานเองกับสิ่งรอบข้างเช่นเพื่อนร่วมงานนายอันนี้ก็ต้องเป็นตัวที่ทำให้เขารู้สึกดีเพื่อนดีนายดีนะฮะแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงที่เขาเชื่อมั่นว่าผู้บริหารแบบนี้จะนำพาองค์กรไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นโครงการต่างๆโผล่มาจากผู้บริหารคนนี้พูดออกมาปั๊บโอ้มันน่าทำมากมีพลังมีแรงบันดาลใจต่างๆนาส่งลงมา องค์ประกอบเหล่านี้ครับมันจะทำให้พนักงานรู้สึกรักและผูกพันกับองค์กร ดังนั้นถ้าท่านอยากจะให้พนักงานเกิดความรู้สึกรักองค์กรนะครับท่านเองก็ต้องสร้าง บริบทต่างๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าองค์กรก็รักเขาเช่นกัน นะครับฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับพบกันในครั้งหน้านะครับ